สวัสดีครับ สวัสดีครับผมวันนี้ต่ายขายรถมือสองที่ เอ็ม ซี เก้าเก้าเก้า ลำลูกกาคลองเจ็ดปทุมธานี สรรหารถมาแล้วพี่ สามหมื่นแปดร้อย โลเท่านั้นเองที่ใช้งานมากับเจ้า NISSAN NAVARA NP สามร้อย ตัว Black Edition ขาวดำ สดสดคันนี้ สวยๆ คันนี้ พาพี่ชม พาพี่ดูว่าของสดและดีขายไม่แพง ต่ายทำได้ และมันมีอยู่จริง ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สาม หก ติดต่อสอบถาม แอดไลน์เพิ่มเพื่อน กดติดตามช่อง YouTube ช่องนี้ให้ต่ายสักนิด ไปชมกันพี่เชิญครับ นั่นแหละครับ กับเจ้า Black Edition NISSAN NAVARA NP สามร้อย สองพันห้าร้อย ซีซี วี จี เอส Turbo หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า แม็กสวยๆ สไตล์โรงงานเลยดีกว่า สีดำกล้องหลังโรงงานอีกต่างหาก ทุกอย่างสวย perfect ขาวดำคันนี้ ใช้คำนี้จริงๆเลยดีกว่าว่ารถจดทะเบียนปี สองพันสิบเก้า เนี่ยแหละครับ สวยๆ สดๆ งามๆ มาจอดรอ เอามาขายให้เพื่อนๆ ให้พี่ๆ ให้น้องๆ ให้คุณพ่อ ให้คุณแม่ ที่สามารถขับเกียร์ธรรมดาได้ วี จี เอส Turbo คันนี้ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า สุดไม่สุดไม่รู้ แต่อยากจะบอกว่าปี สองพันสิบเก้า วิ่งมา สามหมื่นแปดร้อย โล จำหน่ายอยู่เพียงแค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทพอพี่ ออกรถ เก้า บาทผ่อน เก้าพันห้าร้อย บาทพอเท่านั้นเอง เจ็ด ปี เนี่ยแหละครับ อยากได้ อยากมี อยากเก็บไว้ที่บ้าน ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สาม หก ต่ายมีคำตอบ ต่ายเป็นช่องทางให้พี่ๆ ให้เพื่อนๆ ได้เสมอ โทรมาปรึกษาเรื่องรถยนต์มือสองกับต่ายได้ตลอดเวลา ห้องเครื่องพี่ สวยถูกดี มีอยู่จริงนี่เลย เครื่องยนต์แน่นๆของเชื้อเพลิงดีเซลกับเจ้า NISSAN NAVARA เลยเคยเลยเลยนะครับ สองพันห้าร้อย ซีซี วี จี เอส Turbo หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า เอ บี เอส Airbag ทุกอย่างครบกล้องจอ ทุกอย่างเนียน สวยๆ แบบนี้ในราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เก้าพันห้าร้อย บาท ออกรถ เก้า บาท จบที่ เจ็ด ปี จะผ่อนน้อยกว่านั้นขอให้บอกเดี๋ยวต่ายคิดคำนวณให้อ่ะภายในภายใน ภายในห้องโดยสาร เกียร์ธรรมดาเบาะหนังตัดผ้าสีส้ม สวยคลาสสิกแน่นอนนะครับ กระจกไฟฟ้าปุ่ม push start กระจกปรับไฟฟ้าข้างไฟฟ้า แอร์เย็นวิทยุเย็นเพลงก็เพราะโอ้ยวิทยุเย็นซะด้วยเป็นไงล่ะและแอร์เย็นเพลงเพราะไม่ผิดหวังกับเชื้อเพลิงดีเซล หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้าราคาจำหน่ายกับปี สองพันสิบเก้า ขายแค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เก้าพันห้าร้อย บาท ใช้เงินออกรถ เก้า บาท จบทุกอย่างค่าภาษีค่าจัดค่าโอนค่าอะไรต่างๆ จัดการให้พี่หมดทุกอย่างรับรถไม่ได้เดี๋ยวไปส่งหน้าบ้าน เซ็นที่หน้าบ้านได้ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สาม หก มีคำตอบให้พี่แน่นอนครับผม สวัสดีครับ